ครับและแล้วเราก็ถึงบ้านที่ผมสัญญาว่าผมจะมารีวิวให้ ทุกๆท่านได้ชมกัน ฟ้าไหม บอกแล้วว่าฟ้ามาก ฟ้าสลับขาวนะ แต่บ้านก็ดูจากภายนอกก็กำลังดู ก็ยังดูดีนะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไง เออ
สภาพแบบว่า โอ้ my god
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เป็นไร เป็นอะไร
เธอลองเปิดหน้ากากดิ
ไม่เปิด
เอ่อ คลิปนี้ผมขออนุญาตปิดแมสนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ผมได้กลิ่นแบบไม่พึงประสงค์อะกลิ่นแบบ เอาเป็นว่าผมไม่อธิบายแล้วกัน ก็ดูจากสภาพข้างหน้าก็ ตามภาพครับ ก็ของยังมีเหลือไว้ละเกะละกะ มีอะไรเนี่ย
ไม่รู้
มันน่าจะเป็น เฮ้ย
อะไร
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
อะไร อะไร อะไรพอ
ไปดูดิ
อะไร
เฮ้ย ไว้นะทำไมมันเหม็นขนาดนี้
แล้วมันมามามาได้ไงอะหมามันเข้าไงอะ
นี่ไง
ไปไปเราไปถ่ายต่อ
ไม่ไม่ คือตอนแรกไม่ได้สังเกตอะนึกว่ามันเป็นแบบพวกผ้าคลุมรถที่ทิ้งไว้อะ อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยเนี่ย ของจริง อืม คือแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะแล้วหมามันอยู่ไหนอะไม่เห็นมีหมาสักตัวเลย
ไม่รู้
แย่ว่ะ
ไป
อืม แล้วก็
อะไร
ก็ผมก็ไม่รู้ว่าผมเมื่อกี้โดนช็อตเมื่อกี้หมดแรงเลยอะ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยอะ อันนี้ก็มีแทงน้ำไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะ แต่เราน่าจะคงต้องเปลี่ยนให้ใหม่อะ
แทงน้ำ
เออ เนี่ย นี่ตุ่มเปิดยังเนี่ย
ไม่รู้
ไม่ใช่มีคนมามาเปิดนะเว้ย
ไม่รู้
โทรหาตุ่มดิเธอลองโทรหาตุ่มดิ
ก็คือ อันนี้ให้เสร็จก่อน
เนี่ยโคตรเหม็นเลยอ่ะ เออเดินเข้ามา เฮ้ย เนี่ย ตอนแรกมันไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ อ่ะ
เฮ้ย มันเริ่มชักน่ากลัวว่ะ คือตอนแรกบันไดตรงนี้มันไม่มีรูนะ สังเกต ตอนนี้มันมีรูแล้วอะ
โอเคอธิบาย ว่ายังไง
อธิบายไม่ได้มันตื่นเต้นนะตอนนี้ โอเคเข้ามาก็ตามที่สภาพทุกคนเห็นนะ ดูจากสายตาแล้วกระเบื้องก็ยังดูดีอยู่ ฝ้าก็ยังดูดีอยู่ ไม่กล้า
ที่รักจะต้องอัดคลิป
ไม่จริงๆมัน
ก็ไม่ต้องเปิดก็แค่อธิบายไปว่ามีห้องครัวห้องน้ำ
เออ ไปนี่ก็มีเป็นครัว ครัวก็มีเคาน์เตอร์แล้วน่าจะต้องเปลี่ยน กระเบื้องเปลี่ยนฝ้า ห้องน้ำก็ สภาพดีนะ ห้องน้ำก็ยังสภาพดี ไม่กล้าขึ้นบันไดอยู่ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ย ใช่เหรอ ตามขึ้นมา
เออไปก่อน มันอาจจะ
ตามขึ้นมาโอ้โห บันไดนี่
อ๋อ มีคนมาเปิด
ไมโลไง
ไมโลมาเปิดประตูแล้ว
บันไดนี่คงจะต้องเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะชุดเนี้ย
เพราะว่าปลวกกินแล้วค่ะ
เออไม้ผุมากแล้วปลวกกินด้วย
โอ้โหนี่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  ตรงเนี้ย ปลวกกิน
เออ ก็ไม่เป็นไรพวกไม้นะมันก็กินตามสภาพ แต่ห้องน้ำก็ยังดูดีอยู่นะ โอ้ยห้องน้ำใหญ่ ห้องน้ำใหญ่ห้องน้ำดี
เปลี่ยนกระเบื้องห้องน้ำผนัง
ๆห้องน้ำดูดีมาก
แต่พื้นชั้นสองไม่ต้องเปลี่ยนแต่พื้นชั้นหนึ่งอะเปลี่ยนดีกว่า
เออเนี่ย
เพราะว่าชั้นชั้น
เฮ้ยชั้นสองยังดีอยู่
เอ่อชั้นหนึ่งอะต้องเปลี่ยน
เพราะว่าอะไร
มันเปื้อน
ไม่เปื้อน
เปื้อนเยอะเดี๋ยวมาลำบากใจทีหลัง
ไม่เปื้อนไม่เปื้อน โอเคนี่ก็ สรุปข้างบนน่ะสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำห้องนอนนี้ก็ยังดูดีอยู่นะ
อืม
เนี่ย แต่ทำไมมันเหมือนมีคนมาเดินวะ อืมก็ข้างบนก็สามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งที่จอดรถ ก็จากที่ทัวร์กันมานะ น่ากลัวหน่อย แล้วก็บ้านแปลกประหลาดมาก ก็ หลังนี้ผมคิดว่าน่าจะ หลังนี้ผมคิดว่าน่าจะรีโนเวทประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะหลังนี้ไม่น่าเกิน เพราะว่าดูจากสภาพแล้วดีไม่ดีอาจจะก่อน สามสิบ วันก็ได้ ก็โอเคทุกอย่างดีหมดอะเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมคอยมาอัปเดตให้ทุกคนฟังอีกทีว่าบ้านหลังนี้ มันจะเป็นอย่างไง โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมทุกๆคลิปเรื่อยไป แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วย โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า ใครที่สนใจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยังไงก็ติดตามชมต่อๆไปนะครับ บ๊ายบาย